วันนี้เป็นน้องเกรดโชว์นะครับที่สวยหล่อมากๆเลย สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาที่ฟาร์ม Heropom กันอีกแล้วนะครับและแน่นอนครับวันนี้นะครับอยากจะพาน้องๆนะครับมาโชว์ความหล่อให้ทุกคนได้เห็นนะครับวันนี้เป็นน้องเกรดโชว์นะครับที่สวยหล่อมากๆเลยอ่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคนแรกนะครับนี่คือน้องปอมสีส้มนะครับเป็นสีส้มอ่อนๆเนาะสำหรับสีตอนเด็กเนี่ยหลายคนถามว่าสีแบบนี้ก็ส้มเหรอสีแบบนี้ล่ะส้มไหมนะครับผมนี่ก็ส้มอันนี้ก็ส้มเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองสีนี้นะครับเป็นสีส้มทั้งคู่นะครับตัวนี้นะครับผมสำหรับจมูกเนี่ยค่อนข้างสั้นมากเลยสำหรับน้องคนนี้จมูกเล็กนิดเดียวเห็นไหมครับเล็กมากหล่อมากแล้วตัวสั้นมากคนนี้น้องเบอร์หนึ่งของเราเดี๋ยวเรามาสแกนไมโครชิปก่อนก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าฟาร์ม Heropom ของเรานะครับมีการฝังไมโครชิปน้องทุกตัวเลยนะครับมีการฝังไมโครชิปน้องทุกตัว แล้วก็ในการฝังไมโครชิปเนี่ยจะมีในใบ pedigree ด้วยนะครับเลขไมโครชิปก็จะอยู่ในใบ pedigree ด้วยนะเรามาดูเลขไมโครชิปอ่ะสิบห้าหลักนะครับแต่ผมจะใช้แค่เลขสี่หลักเพื่อบอกเอ่อรหัสของน้องนะครับ เอช อาร์ เอ็ม ห้าสองหกสาม เอ็ม คือน้องผู้ชายนะครับเพราะฉะนั้นน้องคนแรกนี้คือน้องผู้ชาย เอช อาร์ เอ็ม ห้าสองหกสาม ว้าวหล่อมาก หน้าสั้นตัวสั้นมากอันนี้เป็นเกรดแบบว่าโอ้โหตัวท็อปเลยนะครับท็อปหล่อตัวเล็กๆใครชอบแบบอยากเลี้ยงเล็กๆแบบนี้ได้เลยนะครับอ่ะเรามาดู การยืนของน้องหน่อย เรามายืนการยืนของน้องหน่อยนี่ครับผมมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดูสิครับโอ้โหตัวสั้นมาก ตัวสั้นๆขาบึกบึกกลมๆไปหมดเลยนี่คือฟอร์มของเขานะครับเห็นด้านข้างไหมว่าน้องหุ่นแบบ หุ่นเชิดเตี้ยตันนะมีคนมาแย่งซีนเพื่อนด้วยแย่งซีนเพื่อนด้วยอ่านี่คือคนแรกของเรานะครับผมเรียบร้อยไปแล้วอ่ะคนต่อมานะครับผมมา มาดูน้องที่เป็นพี่น้องกันบ้างคอกนี้มีสองคนนี้นะอ่าจริงๆมีสามคนนี้มี พี่น้องกันสามคนนี้ นะครับคนตรงกลางเป็นน้องผู้หญิงนะครับคนอยู่นี้เป็นน้องผู้ชายนะครับเรา present พี่ใหญ่ไปแล้วเรามาดูสาวสวยเบอร์สองนะครับผมสาวสวยพี่น้องคนถัดไปหน้าคล้ายกันเลยนะครับเป็นสีส้มอ่อนๆสวยมากเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสว่างๆเนาะแก้มสว่างหน่อย นี่ อ่ะอ่ะอ่ะเลขไมโครชิปของคนนี้นะครับ เอช อาร์ เอฟ ห้าสองหกเจ็ด นะครับที่ฟาร์มของเราจะมีการรับประกันสุขภาพสามสิบวันนะครับแล้วก็รับประกันสุขภาพสองปีด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นที่นี่จะเป็นฟาร์มที่รับประกันนานที่สุดในเมืองไทยเลยนะครับดูแลรับประกันนานที่สุดในเมืองไทยนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่มารับน้องๆจากที่ฟาร์มของเราสบายใจได้เลยนะครับ ว่าการดูแลของเรานั้นด้วยทีมแพทย์ของเราในความพร้อมนะครับ ก็จะดูแลได้อย่างดีเลยอ่ะคนนี้เมื่อกี้แจ้งรหัสไมโครชิปไปยังครับอ่ะ เอช อาร์ เอฟ ห้าสองหกเจ็ด เนาะเพศเมียนะครับ ใครที่รับน้องผู้หญิงจากที่ฟาร์มของเราไปนะครับ สามารถนำกลับมาผสมกับพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มของเราได้นะครับ แล้วดูหุ่นดูหุ่นเธอ ดูหุ่นคนสวย ดูหุ่นคนสวยจุ๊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 นี่คนสวยเห็นไหมดูมองโหดูความสั้นความเตี้ยนะครับ นี่คือความสวยของเธอนะ เบอร์สองนะครับผมเซตนี้เขานี้สามคนเนาะอ่ะคนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชายเล็กชายน้อยนี่ชายเล็กชายน้อยชายเล็กชายน้อยเลขไมโครชิปอะไรครับลูกไหนดูซิ เอช อาร์ เอ็ม ห้าสองหกหก นะครับ เอช อาร์ เอ็ม ห้าสองหกหก นะครับเป็นเด็กน้อย ตัวกระเปียกเรียกขาสั้นๆของเรา ห้าสองหกหก ครับ เอช อาร์ เอ็ม ห้าสองหกหก หน้าแบนแต่แต่เลย หน้าแบนมากๆ หน้าแบนมากๆ ห้าสองหกหก เป็นสีส้มตัวสั้นขาสั้นแบบนี้ครับ สีส้มตัวสั้นขาสั้นแบบนี้ครับผม อ่า เห็นไหมนี่น่ารักมาก ตัวเล็กมากนะครับ แล้วก็ทรงสวยมาก นิสัยน่ารักด้วยเซตเนี้ย เป็นเกรดโชว์ทั้งหมดเลยนะครับ ใครอยากได้น้องที่หน้าหมีหมีสวยๆนะครับ ทรงสั้นๆด้วยเนี่ย เซตนี้มาเลยครับอ่ะดูดูกินเขินๆเหรอลูก ไม่เคยกินหม่ำมัมเหรอไหนดูหูตัวสั้นมาก อยากให้ดู เดี๋ยวให้ดูทรงนะครับ ที่ให้ให้กินอยู่เนี่ยเป็นวิตามินนะครับ เพื่อหลอกล่อให้น้องได้ยืนได้เห็นทรงได้เห็นหุ่นเนาะ เดี๋ยวดูทรงน้องนี่สั้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาชมตัวจริงมาได้ที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก นะครับ นัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงมาชมเด็กๆที่ฟาร์มของเราได้อะมาครอบครัวต่อไป ครอบครัวนี้จริงๆก็มีสามคนเหมือนกัน แต่ว่าได้บ้านไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้นำเหนอเลยอ่ะ ยังไม่ได้โชว์หล่อเลยได้บ้านไปแล้วหนึ่งคนนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันกับน้องผู้ชายดีกว่านะครับ สีนี้ก็เป็นสีส้มเหมือนกันนะครับ แต่จะออกเข้มหน่อยนะ เป็นสีส้มแดงๆหน่อยนะครับ เอช อาร์ เอ็ม ห้าสองหกห้า นะครับ วัยนี้เป็นวัยสองเดือนเหมือนกันนะครับ ที่ฟาร์มจะทำไมโครชิปฝังเอ่อวัคเอ่อทำวัคซีนนะครับ หนึ่งเข็มก่อนนะครับ ก่อนย้ายบ้านนะ อ่า คนนี้สวยมาก ให้ดูขนดูหน้าเห็นไหมครับ ปากนิดจมูกหน่อยแบบนี้โตมาหน้าไม่ยาวแน่นอน แล้วก็ความเป็นฟอร์มเกรดโชว์สายเลือดแชมป์อะครับเขาจะมีเนี่ยเห็นไหมใบหูกับขนเนี่ยมันจะมนไปด้วยกันหมดเลยนะครับอ่ะทีนี้เราให้มาดูหุ่นด้านข้างกันหน่อย หุ่นด้านข้างน้องมันเป็นยังไง หุ่นด้านข้างน้องมันเป็นยังไงครับ หุ่นด้านข้างน้องเท่จังเลยครับอ๋อเนี่ยสั้นมาก สั้นมากเลยครับ หุ่นสั้นๆแบบนี้เลยครับ ทรงสวยมากนะครับเซตเนี้ยด้วยความเป็นสายเลือดแชมป์เนาะก็จะมีความแบบโอ้โหหุ่นทรงหน้ามาหมดนะครับ อ่านี่คนแรกน้องผู้ชายนะครับอ่ะคนต่อไปพี่น้องเป็นน้องผู้หญิงนะครับ อ่ะน้องผู้หญิง เอช อาร์ เอฟ ห้าสองหกเก้า นะครับ ห้าสองหกเก้า สวยเหมือนกันเลย รับน้องผู้หญิงจากที่ฟาร์ม Heropom ของเราไปนะครับ เวลากลับมาผสมกับพ่อพันธุ์ที่ฟาร์ม ก็จะได้ลดค่าผสมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในวันที่มาเลือกรับน้องเนี่ย เรามีคอร์สสอนการเลี้ยงด้วยนะครับ เรามีคอร์สสอนการเลี้ยงให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการสอนการเลี้ยงเนี่ย เราสอน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลย ดังนั้นเผื่อเวลาให้ด้วยนะครับ เผื่อเวลามาเรียนด้วยนะ ใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่เคยรับน้องปอมจาก Heropom นะครับ สุดท้ายก็ต้องเรียนกับเรานะ เพราะเราอยากจะ guideline การเลี้ยงที่ถูกวิธีจริงๆนะครับ เรามีคลิปวิดีโอให้ดูด้วยว่าต้องเลี้ยงยังไงดูแลยังไงนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถมารับที่ฟาร์มก็สามารถดูผ่านวิดีโอที่เป็นแบบว่าเฉพาะของเราได้ ไม่ได้เป็นลงในช่องทาง YouTube นะครับ ก็เป็นวิดีโอเฉพาะที่เราทำให้เฉพาะลูกค้าของเราเท่านั้นนะ เราก็จะส่งลิงก์ให้เปิดให้ดูนะครับ โอ้โห ดูทรงดิ นี่ขนาดเป็นน้องผู้หญิงนะครับ ดูทรงสิ หัวหางชนกันเป๊ะเลยอะทรงสวยมาก มันเกรดนี้เป๊ะจริงนะครับผม เป๊ะจริง สวยจริงนะครับ หล่อสวยมากนะครับ อ่ะ รหัสไปแล้วเนาะ อ่ะ คนสุดท้ายนะครับ เจ้าสีแปลก เจ้าอ้วง เจ้าอ้วงของเรานะครับ น้องผู้ชาย สี blue merle tan นะครับ สี blue merle tan นะครับ เลขไมโครชิป ห้าเจ็ดหกเจ็ด เลขสวยมาก เลขไมโครชิป ห้าเจ็ดหกเจ็ด หกเจ็ด สี blue merle tan คือยังไงสีน้องจะเป็นแบบนี้เลยครับ เป็นสีเหมือนลายหินอ่อนแบบนี้นะครับ ไปจนโตเลยสีไม่เปลี่ยน แล้วก็มีถุงเท้าทั้งสี่ข้างด้วยนะครับ มีถุงเท้าทั้งสี่ข้างด้วย หุ่นก็จะหุ่นทรงก็จะจ้ำม่ำ หุ่นทรงก็จะจ้ำม่ำจุ้มมุ่มหน่อยในเด็กคนนี้ จ้ำม่ำจัง สำหรับใครที่อยากเลี้ยงสีแปลกๆแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสีที่สวยเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ ทรงเขาไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่าสัดส่วนก็จะจ้ำม่ำหน่อยเนาะ ลูกชายคนเดียว ลูกชายคนเดียวก็จะโอ้โห มีคนอยากกินด้วยเหรอ ลูกชายคนเดียวก็จะแน่นหน่อยครับ ลูกชายคนเดียวก็จะเนื้อแน่นหน่อยนะครับ เนื้อแน่นหน่อยนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเด็กๆที่ฟาร์มนะครับ นี่ก็เป็น guideline เบื้องต้นให้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมารับน้องปอมที่ฟาร์มนะครับ ก็สามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ มาชมเด็กๆที่ฟาร์มของเราได้นะครับผมก็ ทักเข้ามาใน LINE เอส อาร์ heropom ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะแจ้งนะครับผมลงเวลาให้นะครับ ส่วนบริการอื่นๆอาบน้ำแต่งขนก็สามารถลงใน Booking ได้นะครับ มีลิงก์ให้ลงนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต้องลากันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ อย่าลืมนะ สวัสดีครับ เฮ้ยอ้วน